เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเพราะผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Etheria Return อีกแล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงตัวที่ สาม แล้วนะครับ กับการเเจาะตัวละครให้ทุกคนได้ชื่นใจกันนะครับ ว่าตัวที่ตัวเอง reroll ได้เปิดได้เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อจะดูตัวอื่นๆต่อด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะวันหลังจากที่คราวที่แล้วรอบแรกเป็นน้องมีโอรอบที่ สอง เรารีวิว damage อย่างแม็กไซอาแล้ววันนี้ครับ
一緒に夢へ
เดินทางมาถึง Freya นะครับ Freya เนี่ย
けど、
ถ้าหากว่า
夢の中って
ไม่พูดเนี่ยก็คงไม่ได้ เพราะว่าถ้าทุกคนเล่นมาจนสองสามวันขึ้นไป ทุกคนจะเห็นว่า Freya เนี่ยจำเป็นในการเล่นหลากหลายคอนเทนต์อีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น PVP PVE ในส่วนของ Tier List เนี่ยอะ Random Web Tier List เข้ามาที่ Private นะครับ เข้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าในส่วนของ Support เนี่ย
理想主義者がかわいそうだ とは思わない。
อยู่ Tier S อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PVE ทั่วไป
彼らは
นะครับ
夢で見たものを実現しようとしているだけだから。
ตีในส่วนของโดกิโดกินะครับหรือว่า Terror Mation นะครับ จริงๆแล้วโดกิโดกิ rank บนๆเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ใช้มาก แต่ว่าเอ่อ Terror Mation หรือว่าดันหุ่นเนี่ยใช้กันตลอดอยู่แล้วนะครับนะตีบอสก็ใช้ เพราะว่าเขาทั้งมีลดเกาะมีทำเพิ่มเกาะให้เพื่อนร่วมทีม มีการเอ่อ buff หลากหลายแบบมากรวมถึง PVP ก็ยัง tier S นะครับ tier สูงสุดตลอดหลายอันเพราะฉะนั้น
理想主義者がかわいそうだとは思わない。
ไม่พูดไม่ได้ เดี๋ยวตัวอื่นค่อยทยอยเจาะกันไปอะนะ
彼らは
วันนี้ครับเฟย่าเนี่ย
夢で見たものを実現しようとしているだ。
มี skill อะไรบ้างก่อนจะไปดู gameplay เราเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ damage แรกเนี่ย skill แรกนะครับ หรือว่า Dream Lure นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับหลักๆเลยคือเวลาโจมตีเนี่ยเขาจะไล่เวทมนต์เนี่ยเข้าไป สองฮิตนะครับ แล้วมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะ Dream Wave เป็นสถานะ debuff ครับ Dream Wave เนี่ยจะเป็นการ stack หนึ่ง ครั้งและ stack ได้ถึง สาม นะครับเอ่อ Dream Wave เนี่ยจะ random ให้กับทางด้านของเอ่อเพื่อนร่วมทีมเรา
まさか寝 落ちしたの？夢で聞いた声は信じない。
นะครับ เวลาที่เอ่อ debuff เนี่ย
二度。
ติดอยู่กับที่เพื่อนเราเนี่ยก็จะล้างทิ้งได้นะครับ แต่ว่าเอ่อเมื่อเป้าที่ สอง โดนเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำ Nightmare ต่อใส่ศัตรูด้วยนะครับ คือตีไปปุ๊บเนี่ยฮิตแรกเนี่ยโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอา Dream Wave มาล้าง buff ให้เพื่อน ฮิตที่ สอง มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
まさか
ใส่ Nightmare เข้าศัตรู
寝落ちしたの？
ซึ่ง Nightmare เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage มากขึ้นสิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ
夢で聞いた声は信じない。
Nightmare เนี่ยเป็นสถานะที่
二度は言わないわよ。
ใช้แล้วใช้เปิดดีมาก แต่เดี๋ยวเราอ่านกันต่อไปนะครับ เอาเป็นว่า Dream Guide ง่ายๆเลยทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเรารับสถานะนี้ไปเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการรับ turn สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเมื่อศัตรูเนี่ยโดน debuff เนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะลด speed ศัตรูลง
理想主義者はそうだとは思わない。
ง่ายๆเลยครับ เราตีไปเนี่ยเพื่อนเรา buff ศัตรูโดน
彼らは
debuff speed นั่นเองนะครับต่อมา skill ที่สองครับ skill นี้เรียบง่ายมากๆกดใช้ปุ๊บเพิ่ม def ให้เพื่อนเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มดื้อๆทั้งทีมนะทุกคนแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับจะมีโอกาสติด Dream Wave เมื่อกี้เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะซึ่งจะล้าง debuff ให้กับเพื่อนอีกนะครับต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่ล้างนะดีเอ่อ Dream Wave ก็คือป้องกันนั่นแหละนะครับทำให้ไม่โดนนะครับไม่โดนแบบ debuff นั่นเองต่อมา
出落ちした。夢で
คืออันเนี้ยเดี๋ยวเราอ่านเรื่องอัพอีกทีนะครับต่อมา
ことは信じない。
skill เอ โออี
二度は言わないわ。
หรือสกิล Dream of Chaos เป็น ulti ก็ว่าได้เป็น skill ใช้เปิดของหลายๆคนนะครับเนื่องจากว่าอะไร skill นี้นะครับจะโจมตีไปเนี่ยแล้วเพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมเราถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พออ่านมาแบบนี้แล้วรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นตัวเปิดคล้ายๆกับมิโอเลยเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมเสร็จปุ๊บโจมตีศัตรูไปสี่ฮิตไม่พอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดของ Attack นะ
理想主義者はかわいそうだとは思わない。
แล้วเท่านั้นไม่พอมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับที่จะติด Nightmare เมื่อกี้นั่นแหละ
彼らは夢で見たものを実現しようとしているだけだから。
Nightmare ที่ทำให้ศัตรูโดน damage เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn นั่นเองและง่ายๆเลยครับเมื่อคุณอัพไปเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยก็จะติด Nightmare มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ผมไม่ได้อยากอัพถึงอย่างน้อยๆขั้นสามนะครับไปดูกันนะครับว่า skill เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง skill หนึ่งเนี่ยอัพไปเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงไปเรื่อยๆแล้วมีโอกาสที่จะติด Dream Wave กับ Nightmare เนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมและคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนไปถึงเลเวลห้านะครับก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ที่จะลัด turn จาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ย skill หนึ่งเนี่ยมันต้องอัพอยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นตัวเปิดต้องอัพเพื่อมาเอา speed ตรงนี้อยู่แล้วยังไงก็ต้องอัพนะครับอันนี้ผมยังไม่ถึง skill ที่สองครับ skill ที่สองเนี่ยก็เป็น skill ที่ใช้ตลอดในเล่นการเล่น PVE เลยเพราะว่าถ้าไม่นับเรื่อง Dream Wave เนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่าผมอัพ def ไปเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่ผมตีดันแล้วผมไม่อยากให้ Freya ตายนะครับก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนอกจากจะถึกเพราะฉะนั้นถ้ามีงบเนี่ยอัพไปถึงขั้นสี่เลยไม่ต้องลด cooldown ก็ได้เอาเป็นว่าอัพไปถึงขั้นสี่ให้ใช้แล้วเพิ่มป้องกันแล้วซ้ำมอนต่อถ้าอัพเนี่ยเก่งจริงๆครับยังไงก็เล่น PVE ง่ายแต่ผมจะไว้ที่หลัง skill ที่สามครับอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าผมอยากจะให้มันติด Nightmare ชัวร์ๆเวลาเปิดเนี่ยแล้วถ้าติด Nightmare เนี่ยเพื่อนเรามันซัดแรงถูกไหมครับผมก็เลยอยากจะอัพให้ถึงขั้นสามก็เลยมาจ่อไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าดีทุก skill เลยก็แล้วกันนะครับอ่านยังไงก็ดีนะครับมาดูของสวมใส่กันดีกว่าของสวมใส่เนี่ยหลักๆแล้วทุกคนผมอ่านมาถึงตรงนี้ทุกคนคงรู้ดีว่าเน้น speed อยู่แล้ว นะเหมือนมิโอเลย เพราะว่าถ้า speed เราเร็วเนี่ย เราเปิดไปทำให้เพื่อนตีแรงได้ถูกไหมฮะ และถ้าลัด turn มา turn ที่ สอง ก็เพิ่ม def ให้กับเพื่อนๆ ไม่มีทางอื่นครับ เซต item เป็น speed แทบจะล้วนเลย แต่ไอซีชิ้นที่ สอง ที่เป็นเซตรองเนี่ย จะใช้อะไรเนี่ยก็แล้วแต่ผมเนี่ยใช้เป็นเซตมาตรฐานก็คือ def กับเอ่อ speed เพราะไม่ได้ใช้เลือดอะไร แต่ว่าถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยผมก็อยากจะเปลี่ยน shell อันนี้มันเป็นตัวที่เอาไปเล่น PVE ตอนแรกผมก็เลยต้องใส่ def ไปก่อนให้มันตายยากๆนะ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยผมชอบอันนี้นะ ชอบความสามารถ Strife นะครับ เพราะว่าเพิ่ม def ไม่พอเนี่ยในอนาคตเนี่ยเวลาที่เราโดนโจมตีเนี่ยเราก็จะเร่ง turn เรามาเล่นต่อด้วย อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ในอนาคตผมจะใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ใช้เนี่ยก็ผมก็ชอบเป็น gen เกาะอย่าง
理想主義者はかわいそうだとは思わない。
น้องหมีตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเริ่มมาเนี่ยไปหาฉลาม
彼らは夢で見たものを実現しようとしているだけだから。
Black Flag มาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า Black Flag เนี่ยเวลาที่หลังจากที่เรา take action ไปเนี่ยเราจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ follow up target แล้ว deal damage คือเจ้าไอเจ้าฉลามเนี่ยมันจะตีตามถ้ามันไม่พอแล้วก็ speed เพิ่มให้กับเจ้าของ ซึ่งมันก็เร่ง speed แบบมาตรฐานใช้ง่ายๆนะแต่ว่าถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ว่าแนะน่าแนะนำเนี่ยก็คือในส่วนของกิกะไบต์เพราะว่า
まさか
ทุกๆสาม turn เนี่ยที่ศัตรูมาเล่นบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเร่ง
寝落ちしたの？
turn ขึ้นมาเช่นกันอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
夢で聞いた声は信じない。
อันนี้เอาแล้วแต่สะดวกเลยนะครับใช้อะไรก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลย
二度は言わないわ。
เอาเป็นว่าอยู่ที่ว่าเราจะใส่โมดูลอะไรก็แล้วกันนะครับ
何かよ。楽しい夢と悪夢の紙。
PVE เนี่ยผมแนะนำเป็น ไม่เอ่อไปเกาะไปเลยง่ายๆ
どちらを選ぶか
เพราะว่าบางทีเรา drop มาแล้วมาใช้ก่อนไม่อยากใช้เนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นเซตเนี่ยครับเซตสตีฟนะครับแต่ว่าไม่ต้องรีบเปลี่ยน
あなた。
เพราะว่าเดี๋ยวเราในอนาคตเนี่ยเราจะเปลี่ยนต่อเมื่อเราเริ่มมี item สามมาแล้ว เราจะทำให้เราถอดชิ้นบางชิ้นได้นะครับแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของเซตรองเราเนี่ยเป็นขั้น แปด ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆใช้ speed ล้วนแล้วก็อะไรผสมไปก่อน หนึ่ง อันก็ได้ แต่ถ้า PVP เนี่ยยังไงต้องทำนะทำให้มันได้เยอะๆยิ่งดีนะครับเผื่อบางทีเนี่ยโดนดวลกันแลกกันแล้วโดนลัด turn ใหม่โดนอัดมา speed เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้กลับมาสู่เกมได้นะครับ นี่คือ Freya เดี๋ยวไปดู gameplay Freya กันครับผม เอาละครับ ก็พามาดู gameplay ของ Freya นะ เพราะว่าตอนคลิปที่ หนึ่ง กับคลิปที่ สอง ผมเนี่ยผมพาไปดู PVP ซึ่งมันมี Freya อยู่ตลอดเลยทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมว่า Freya Freya มันเปิด buff แล้วซัดในคลิปมิโอกับคลิปเมสไซอานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็พามาดู PVE บ้างนะ เพราะว่าดันเนี่ยเป็นดันนิโก้นะครับ ดันน้องนิโก้เนี่ยเป็นดันที่ฟาร์มสัตว์ได้เยอะที่สุดละ ฟาร์ม shell มาใช้ได้เยอะที่สุด ผมก็จะเอา Freya มาเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นกันชัดๆ โดย ตัวที่ผมใช้ก็จะมีเหรียญมีน้องไดนาแล้วก็มีมาเวลเพื่อ buff speed ต่ออีก แล้วก็มี Freya ที่เป็นตัวเปิดนะครับ เรามาเล่นกันช้าๆ แล้วดูกันไปด้วยกันนะครับนี่ครับเริ่มมานะครับมาเวลก็จะ buff speed นะครับโยนหินขึ้นไปแล้วก็เพิ่มทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลด resist ลงนะครับเนี่ยเห็นไหมมันฉลามตีต่อแล้ว Freya นะครับลำขึ้นไปนะแล้วก็ปล่อยวันลำแสงนะครับทุกคนยิงลงไปเนี่ยสถานะที่ขึ้นอยู่บนหัวเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมมันคือ Nightmare ครับนี่มันคือ Nightmare ครับนี่ไอไอรูปสุกบวกเนี่ยเห็นไหมโดนแรงขึ้นแล้วก็ buff damage เพื่อร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเพลิงฟีนิกซ์ของเหรียญก็พุ่งไปใส่เรียบร้อยโดนแรงนะครับผมจะใช้ stack กันก็คือ Freya เนี่ย buff เพิ่ม damage ในส่วนของ Nightmare แล้วก็เจาะเกราะด้วยไดนานั่นเองนะครับนี่เรามาดู Freya ครับใช้ Dream Guide ครับทำให้เพิ่ม def ดู ดูสถานะเพื่อนร่วมทีมเราครับนี่เป็นไงครับ Dream Wave ไม่โดน debuff และเพิ่มเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ พอเสร็จแบบนี้แล้วเลือดจะไปลดได้ยังไงในทีมผมไม่มีฮิวด้วย แต่ตีมอนมาตีเราแทบไม่เข้าเนี่ยดูติดมีเจนโกลของไดนาอีกนะครับ เท่านี้ก็สบายบือสลือโบนะครับ ปิดงานไปหรือเปล่า นี่ปิดไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับช่องฉลามซ้ำต่อ ฉลามก็ช่วยผมนี่แล้วก็ drop ฉลามไปด้วยด้วยนะครับ และนี่คือน้อง Freya นะครับ ใครที่ ชอบเล่นตัว sup ที่ all rounder เล่นได้หมดเนี่ย ถ้าหากว่าดูใน PVP หรือว่าดูใน Challenge เนี่ย อย่างเช่นเอา Terror Mation แบบยากสุดเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนถ้ายากสุดเนี่ย มันจะเริ่มเป็น comp พิเรนพิเรนที่เพิ่งปรับ patch ไป เราดูในระดับ Hell สามก็จะเห็น Freya อยู่บานไปหมดเลยนะครับ ตัวแม้ว่าจะเป็นตัวพลิกแพงด้วย เอส อาร์ มาเล่นเนี่ย แต่ว่า Freya เนี่ยก็ยังอยู่คู่ดันอยู่ตลอดนะครับ และเท่านั้นไม่พอ PVP ครับ อ่ะ อันนี้มาดู rank กันนี่ฮะ ตอนหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้กันหรอก แต่ว่าใน top เอ่อ top สามสิบ top ยี่สิบ เนี่ย เราก็จะเห็น Freya อยู่พลัมไลนะครับ ก็เนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ง่ายครับ เอาเป็นว่าเนี่ย top สามสิบ เนี่ยเลื่อนๆไปเนี่ย Freya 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 นะครับ ก็จะเห็นอยู่เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวผมเองก็ยังใช้อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมตัวมันก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเดี๋ยวซีซั่นหน้าน่าจะผมน่าจะทำสแกนคะแนนขึ้นไปได้มากกว่านี้หน่อยผมโมไปรีโลรีโลหามิโออยู่นะครับ ก็เล่นช้าไปนิดนึง แต่ว่านี่แหละครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ การรีวิวตัวละครแบบนี้ ถ้าใคร ชื่นชอบแล้วก็อยากจะมีติชมอะไรก็เม้นคุยกัน แล้วก็ติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวต่อไปเราเนี่ยจะเป็นตัวอะไร แล้วก็มาว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ